สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูแนนมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมฟังหรือยังคะ เด็กๆฟังแล้วเด็กๆพูดตามครูแนนด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเรามาท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บ้านเรือนเคียงกัน ทุกวันพบหน้า รู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดี มีน้ำใจช่วยเหลือ อบอุ่นใจทุกเมื่อ เพื่อนบ้านช่วยกัน เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆคนไหนท่องตามครูแนนบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆรู้จักการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านที่ดีไหมคะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านที่ดีเขาทำกันยังไงเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ เราก็จะต้องมีความซื่อสัตย์มีความเกรงใจค่ะ ไม่ขโมยไม่หยิบของเพื่อนบ้านมาใช้โดยที่เราไม่บอกเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆ และที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องมีความเกรงใจค่ะเด็กๆ ความเกรงใจที่ว่าก็คือเราทำได้ยังไงเด็กๆทราบไหมคะ เราก็จะทำได้โดยง่ายๆคือ การไม่ส่งเสียงดัง ซึ่งจะเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วสำหรับวันนี้นะคะครูแนนก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆค่ะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านที่ดีอะไรที่ควรปฏิบัติอะไรที่ไม่ควรปฏิบัติมาให้เด็กๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายเมื่อเด็กเก็บของตกได้ก็ต้องติดตามหาเจ้าของแล้วก็คืนให้นะคะ ส่วนภาพด้านขวานะคะ เด็กๆไม่หยิบฉวยสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน จะใช้สิ่งของของผู้อื่นนั้นจะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ นอกจากเด็กๆจะมีความซื่อสัตย์นะคะ เด็กๆจะต้องมีความสามัคคีและความเกรงใจด้วยนะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายนะคะ เด็กๆช่วยกันต่อของเล่นเห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าความสามัคคีค่ะ ส่วนภาพด้านขวาเด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าแกล้งเพื่อน อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามีความเกรงใจนะคะ ความเกรงใจเด็กๆไม่สมควรจะไปแกล้งเพื่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปวิดีโอที่ครูแนนนำมาฝากแล้ว เด็กๆ ได้ชมแล้วเด็กๆ ก็พอจะแยกแยะออกแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งไหนที่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนบ้าน และสิ่งไหนไม่ควรปฏิบัติต่อเพื่อนบ้าน เด็กๆทราบแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีสำหรับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เด็กๆ ความเกรงใจเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆเล่นกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าอย่าส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูแนนลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ